เป้าหมายของการออมเงินของคุณคืออะไรนะครับ หนึ่งนะครับการลงทุนนะจะเป็นการลงทุนในระยะยาวระยะสั้นนะครับก็เป็นการลงทุนการออมเงินของคุณนะครับหรือว่าทุนการศึกษานะสำหรับตัวเองนะพัฒนาความสามารถนะครับพัฒนาการศึกษาเรียนป.โทป.เอกนะครับต่างประเทศนะหรือจะเป็นการ save เงินไว้ในยามที่ทำงานได้น้อยลงนะครับการเกษียณนะครับก็เป็นเรื่องสำคัญที่ต้องเก็บไว้วางแผนนะครับหรือว่าจะเป็นการส่งต่อความมั่งคั่งให้กับครอบครัวเนี่ยของทุนของคุณเป็นแบบไหนนะครับคิดไว้ตั้งเป้าหมายสัก10ล้านบาทเนาะวันนี้เราตั้งไว้เป้าหมายไว้สัก10ล้านบาทนะครับ ศัตรูสำคัญนะครับของการเก็บเงินนะครับอันดับแรกนะครับคือเงินเฟ้อนะอย่างน้อยนะครับมันก็ปีหนึ่งนะประมาณ 3-4% นะครับ 3-4% นะครับ ความเสี่ยงนะครับการความโลภเนาะความโลภของตัวเราเองนะไปลงทุนในหุ้นลงทุนในกองทุนลงทุนในธุรกิจนะครับที่ อาจจะเกิดเสียหายของพอร์ตเงินทั้งหมดเลยทีเดียวนะครับ10ล้านเป้าหมายเราอาจจะไม่ถึงนะเพราะว่าไปเสียกองทุนเสียตรงนั้น แล้วมันไม่ได้ผลงอกเงยขึ้นมานะลงทุนหุ้นในบิตคอยน์ในต่างๆนะครับอาจจะไม่ได้ ผลกลับมาเนาะบางทีไปซื้อที่ไว้แล้วเงินที่มันราคาไม่ขึ้นเลยนะครับจำเป็นต้องขายในราคาขาดทุนนะหรือจะเป็นเหตุการณ์ฉุกเฉินอย่างเช่นเกี่ยวกับการเจ็บป่วยนะครับโรคร้ายแรงหรือว่าเจ็บป่วย ชั่วคราวในอุบัติเหตุนะครับต้องผ่าตัดนะอันนี้ก็เป็นเงินไหลเป็นน้ำเลยนะอันนี้ก็ต้องป้องกันด้วยการทำประกันนะครับแล้วก็วินัยนะครับขาดวินัยการออมอย่างสม่ำเสมอบางทีออมไปได้ระยะหนึ่งเฮ้ยเห็นเงินว่ามีออมแล้วเดี๋ยวไปเที่ยวเดี๋ยวไปกินเดี๋ยวไปซื้อรถใหม่นะครับซื้อบ้านใหม่นะครับอันนี้ก็เป็นอุปสรรคในการออมนะครับ วันนี้นะครับถ้าเราตั้งเป้าหมายนะครับ10ล้านบาทนะครับจะมีเงินเก็บ10ล้านบาทเนาะวันนี้ถ้าสมมุติว่าเรามีเงินออมสัก10ล้านบาทนะครับเราจะมีเงินเก็บเท่าไหร่นะครับในบัญชีนะวันนี้เราเก็บ10ล้านบาทเลยนะครับดอกเบี้ยอัตราดอกเบี้ยนะครับอยู่ที่ 1% นะครับต่อปีเนาะ 1% ต่อปีเราจะได้ปันผลทั้งหมดนะครับ 100,000 บาทนะครับจากเงิน10ล้านนะโดนภาษีไปแล้วนะครับ 15% นะตามขั้นบันไดนะครับ10จากอัตราภาษีเงินได้นะครับ 15% เนาะโดนไปแล้วนะครับจะเหลือแค่ 85,000 บาทนะครับปันผลของเรานะครับดอกเบี้ยที่ได้รับเนาะจากปันผลเนี่ยคือ 85,000 นะครับรวมกับตัวเงินที่เก็บ10ล้านของเรานะที่ไว้เกษียณนะครับไว้ใช้ในระยะยาวนะครับเจออัตราเงินเฟ้อนะครับปีละ 3% เนาะปีละ 3% นะครับเงินเราจะคงเหลืออยู่แค่ 9,782,000 นะครับ450 บาทนะครับลดลงถึง 217,550 บาทนะครับซึ่งถ้าคูณจำนวนปีนะครับเงินเราจะลดลงเรื่อยๆลดลงเรื่อยๆนะครับ อัตราเงินเฟ้อก็สำคัญนะ นอกจากอัตราเงินเฟ้อของธนาคารแล้วนะครับดอกเบี้ยแล้วนะครับภาษีก็แล้วนะยังมีเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพที่ผมบอกก็คือการใช้จ่ายนะครับเรื่องสุขภาพที่ไม่คาดฝันนะฮะก็เงินเก็บเราก็จะเล็กลงไปเรื่อยๆนอกจากอัตราเงินเฟ้อเนาะเพราะว่าค่ารักษาพยาบาลนะครับเดี๋ยวนี้เพิ่มขึ้นนะฮะ 9% นะตั้งแต่ปี 62 เฉลี่ยปีละ 8.3% นะครับ ทั่วโลกนะครับอยู่ที่อัตราที่ 7.8% นะครับเพิ่มขึ้นเฉลี่ย 9% นะครับต่อปีนะ ถือว่าการรักษาของไทยต้องแบกภาระวันนี้ถ้าเราเจ็บป่วยนะครับเราต้องแบกรับภาระค่ารักษาสูงขึ้นทุกปีทุกปีนะอย่างเช่นวันนี้นะครับถ้าเราผ่าตัดลิ้นหัวใจนะครับแบบเปิดนะครับแบบเปิดนะวันนี้เราต้อง จ่ายเงิน1ล้านบาทนะครับ1ล้านบาทนะครับถ้าคิดอัตราเงินเฟ้อนะครับในอีก30ปีข้างหน้าถ้าวันนี้เราอายุ30อายุ60เราต้องผ่าตัดนะครับเราต้องใช้เงินทั้งหมด 10,062,657 บาทนะครับ 60,000 กว่าบาทเนาะ10 ล้าน 60,000 กว่าบาทเนี่ย วันนั้นนะครับเงินที่เราเก็บมาแทบจะหมดเลยนะครับแทบจะหมดเลยนะครับหรืออาจจะไม่พอด้วยซ้ำนะครับ วันนี้ถ้าเราเปรียบเทียบเหมือนกันนะครับเป้าหมายในอนาคตนะครับ10ล้านนะครับ10ล้านเนาะ10ล้านนะครับเป้าหมายเกษียณนะครับ10ล้านนะวันนี้เราอายุ30นะครับเกษียณในปีที่60นะครับเรามีเงินที่ต้องเก็บนะครับในปีละ 500,000 บาทต่อปีนะครับจำนวน20ปีเนาะเพื่อจะไปใช้ในช่วงอายุ 60-80 นะครับที่ใช้เนาะได้ปีละ 500,000 นะครับ20ปีเฉลี่ยแล้วเดือนละ 41,666 บาทนะเฉลี่ยวันละ 1,388 บาทนะครับวันนี้เป้าหมายเกษียณนะครับเรามีอายุ30ปีเนี่ยใช้เวลา30ปีเนี่ย มีเงิน10ต้องมีเงิน10ล้านเนาะ วันนี้เราระหว่างอายุ30กับ60เนี่ยอายุ50เราต้องผ่าตัดนะครับ ผ่าตัดใช้เงินรักษา2ล้านบาทนะครับ เงินเราเป้าหมายเราจะหายไป 20% นะครับก็คือ เหลือแค่8ล้านบาทนะครับสรุปว่า ต่อปีนะครับเราต้องใช้ ถึงอายุ80เนาะต่อปีเนี่ยอีกปีละ 400,000 บาท20ปีนะครับเฉลี่ยเดือนละ 33,000 บาทนะครับเฉลี่ยวันละ 1,100 บาทนะครับ1,100 บาทเนาะ วันนี้เรามีเงินเก็บแค่8ล้านเนี่ยเกิดจำเป็นต้องผ่าตัดอย่างที่ผมบอกไว้นะครับผ่าตัดหัวใจนะ1ล้าน1มากกว่า1ล้านบาทเนี่ยจะต้องทำไงในช่วงอายุนั้นนะครับเงินที่เรามีเก็บก็คงจะหมดเลยทีเดียวนะครับ เปลี่ยนกลับกันนะครับวันนี้เราอายุ30นะจะดีกว่าไหมนะครับถ้าเราแบ่งเงินนะครับเพียงออมเพียงวันละ100บาทนะครับเดือนละ 3,000 บาทนะครับ ปีละ 36,000 บาทนะครับเพื่อวางแผนเรื่องสุขภาพนะความคุ้มครองของตัวเราเองนะ ได้นะครับจะดีกว่าไหมนะครับ ถ้าแบ่งได้เดือนละ 3,000 บาทนะครับปีละ 36,000 บาทเกิดเหตุไม่คาดฝันนะครับครอบครัวเรานะครับก็จะมีเงินแค่ 36,000 บาทเท่านั้นนะถ้าเราเก็บมาในบัญชีนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนนะครับเรามาเก็บไว้ในกับ บริษัท Prudential ในรูปแบบของประกันชีวิตนะครับ ถ้าเราเก็บเดือนละ 3,000 บาทนะครับปีละ 36,000 บาทนะครับ หากเกิดไม่คาดฝันนะครับวันนี้ครอบครัวเราจะมีเงินสูงสุดถึง1ล้านบาทเลยทีเดียวนะย้ำอีกทีนะ1ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับส่งต่อค่า ความมั่งคั่งให้กับครอบครัวนะครับ คุณเลือกเอานะครับว่าวันนี้คุณอยากได้เงิน 36,000 บาทให้กับครอบครัวหรือเงิน1ล้านบาทครับ อันนี้ไม่ต้องตอบผมนะตอบตัวคุณเองนะครับ วันนี้นะครับผมก็เลยมาชวนออมกับ Prudential นะครับกับแบบรูปแบบประกัน 99/20 นะครับในวันนี้คุณอายุ 30 นะครับเบี้ย ปีละ 24,950 บาทนะครับ รวมประกันอุบัติเหตุแล้วเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ย 25,000 26,000 นะครับ32 บาทนะครับได้ความคุ้มครอง นะครับ1 ล้านนะครับได้ความคุ้มครอง1 ล้านนะครับจากทุนชีวิตนะครับอุบัติเหตุอีก1 ล้านบาทนะครับทุพพลภาพสิ้นเชิงถาวรอีก1 ล้านบาทนะครับแล้วก็ เรียกว่า ตัวคุ้มครองอุบัติเหตุในที่สาธารณะเนาะ วันนี้จะดีกว่าไหมนะครับจะดีกว่าไหมเนาะ ได้ความคุ้มครอง1 ล้านบาทนะครับเพิ่มมาอีกนิดนึงครับเพิ่มมาอีกนิดนึงนะครับถ้าเรา เพิ่มมาจาก 28,000 เนาะอันนี้ก็ยังไม่ถึง100 บาทต่อวันเลยนะเพิ่มมา100 บาทต่อวันเนาะ ปีละ 34,922 บาทเพิ่มความคุ้มครองโรคร้ายแรง นะครับ มาอีก